สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องชาว TikTok พี่น้องช่อง YouTube คัน TikTok กะยายรถพาเพลินเล่าเรื่องพญานาคคันแม่นช่อง YouTube กะรจนาศรัทธาพญานาคเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากติดตามคลิปเต็มๆก็ไปเบิ่งช่อง YouTube ผู้ใดอยากเบิ่งเป็นตอนเป็นตอนก็เบิ่งใน TikTok
ให้กดหยังกดหยัง
ให้กดบ่โอ้ยกูลืมเว้ยเดี๋ยวกูขึ้นเสียก่อน
กดหยัง
กดไลก์กดแชร์
ให้เขากดไลค์กดแชร์กดมักหัวใจกด
กดซับ
subscribe กดแหม่มันกูอ่านกูแนวอะไรเด้อพี่น้องคันซุเจ้าอยากฟังเรื่องพญานาคกันนั่นยายรถมีประสบการณ์หลายแท้ๆนะ
<laughs> ครับ
นี่บ่ได้คิดย้านเลยมาเล่าอยู่ในหนองหานนี่มื้อนี้นี่มาแบบท้าทาย
ครับ
เป็นหยังจึงเว้าท้าทายบักลานเดียเพิ่นว่าคนเมืองสกล เพิ่นว่าผู้ใดมาเว้าเรื่องตำนานผาแดงนางไอในหนองหานเฮานี่ ใครแม่นเล่าบ่ถึงนี่มึงสินั่งอยู่แจใดมุมใดของลมเนาะอยู่มุมใดแจใดของเมืองหนองหานนี่
ครับ
พายุลมฝนก็สิมาแต่มื้อนี้ยายรถมานั่งนี่มาแบบเย็นสบายแท้เด้อเย็นจ้อยๆจนอยากนอนพู้นล่ะ แม่นบ่
แม่นครับ
แม่น
เย็นสบายมีความสุข
แม่นบ่
บ่ได้เอาผ้ากับหมอนมานำอยู่ค่ะ
ฮัลโหลเบอจังว่ากูจังว่าอันคันแม่นเอาผ้าหมอนมากูก็คือสิเล่าตำนานเพิ่นบ่จบคักๆแหล้วอีเจินเอ้ยจะแม่นเนาะ
หลับก่อน
เอาไปนำนอนไปนำ
โอ้ยจะแม่นมึงเว้าปู่เอ้ยฟังเว้าเด้อพี่น้องในหนองหานเด้อมันเว้าจังซั่นเบิ่งพี่น้องบัดนี้สิเข้าสู่เรื่องเด้อตำนานผาแดงนางไอกับตำนานพญานาค
<laughs>
หนองหานนี่ค่ะแม่นตำนานที่เพิ่นเล่าขานกันมาน่ะเพิ่นสิเล่าแบบว่า อันพญานาคพังคี
ครับ
ขึ้นมาหลงมักนางไอ่คำ
ครับ
แล้วก็ นางไอ่คำนั่นเป็น ผู้บ่าวผู้สาวกับอัน
ท้าวผาแดง
ท้าวผาแดงแล้วก็เป็นรักสามเศร้ารัก
ครับ แม่น
สามเศร้าหั่นบัดนี้พญาพังคีเพิ่นบอกยายรถว่ามันบ่แม่นบัดนี้น่ะเพิ่นบอกแบบใด บัดแล้วน่ะยังสิมีคลิปที่ไปที่มาว่ายายรถเป็นหยังจึงสื่อสารเพิ่นเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ยายรถขอทำคลิปเกี่ยวกับตำนานผาแดงนางไอเสียก่อน แล้วต่อไปยายรถจึงสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับว่าเป็นหยัง ยายรถจึงนั่นถ้า บ่เฮ็ดคลิปใหม่ก็ให้พี่น้องนี่ไปติดตามในช่องอัน YouTube รจนาศรัทธาพญานาค
ครับ
ยายรถก็เคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับว่าเป็นไปมาหยังกับเกี่ยวกับในหนองหานนี่อยู่แล้วมีก็ให้ไปนำหาเบิ่งแต่มื้อนี้นั้นยายรถสิมาเว้าเกี่ยวกับตำนานผาแดงนางไอกับอัน
ครับ แม่นครับ
พญานาคพังคีคันแม่นตามตำนานเพิ่นเว้ามานี่นั่น เพิ่นเว้าเป็นรักสามเศร้าแต่ว่า ปู่พญานาคพังคีเพิ่นว่ามันเรื่องนี่มันบ่แม่นรักสามเศร้า
ครับ
มันเป็นแค่ความเข้าใจผิดแต่เนื่องว่ามนุษย์นั่นตอนนั้นนั่นเพิ่นเว้าเมืองถล่มนี่มันบ่ได้แม่นว่าเพิ่นพญานาคขึ้นมาสูญพญานาคคิดร้ายมาทำลายคนก็บ่แม่นแต่มันเกิดจากแรงอธิษฐานจิตของพญาพังคี
อืม ครับ
เริ่มต้นนะเพิ่นบ่ได้มาว่าสิมาฮักนางไอ่คำเพิ่นเว้านั่น
ครับ
เพิ่นว่า นางไอ่คำนี่เป็นผู้งามงามเพิ่นเว้านั่นอันนี้พญานาคพังคีเนาะบัดนี้นะสุเจ้าสิสงสัยว่ายายรถคือสื่อสารได้เนาะ
อืม ครับ
ก็คือสื่อจากสมาธิ
ครับ
ค่ะแม่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เอิ้นว่าอัน หยังล่ะอภิญญา
ครับ
คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใส่กรรมฐานเฮาเพิ่นเห็นผีเพิ่นเห็นเทวดาเพิ่นเห็นหันเห็นนี่อันนี้ก็คือกันยายรถก็คันว่าถ้าตามประวัติตู่ของยายรถก็ ฝึกกรรมฐานกลับมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายคือกัน
ครับ
ก็เลย อันจึงสื่อสารปู่ได้เนาะบัดนี้ก็เลยว่าเพิ่นแล้วว่าเพิ่นบ่ได้มามักได้
ครับ อืม
มามักอันนางไอ้ค่ำน่ะแต่ว่านางไอ้ค่ำน่ะเพิ่นว่างามงามมันเพิ่นว่าลือไปสามโลกธาตุก็คือ
อืม
ลือไปสามภพ
ครับ
อันแดนสวรรค์ แดนนรกแดนพญานาคเพิ่นเว้าหั่นว่าโอ้ยนางอันจะมางาม
ครับ
งามเหลือหลายเพิ่นเว้านั่นปู่พญานาคพังคีเพิ่นเว้า
อืม ครับ
บ้านนี้นั่นเพิ่นก็มีเมียของเพิ่นอยู่
ครับ
ปู่พญานาคพังคีน่ะเพิ่นมีอยู่ในเมืองบาดาลนั่นล่ะบ้านนี้นั่นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นน่ะอยากขอขึ้นมาเบิ่งนางไอ่คำนี่ว่า
ครับ
เพิ่นงามแนวใดหั่นนะ
สมคำร่ำลือบ่
จักซั่นล่ะเพิ่นเว้านะ เพิ่นก็เลยขอขึ้นมาเพิ่นบอกเมียเพิ่นน่ะเมียพญานาคเพิ่นน่ะนางสุวรรณนาคเพิ่นเว้านะเมียเพิ่นน่ะชื่อนางสุวรรณนาคเพิ่นเว้านะ
ครับ อืม ครับ
เพิ่นก็เลยว่าเฮานั่นสิขอขึ้นไปเมืองบาดาลไปเบิ่งความงามบัดนี้เมียเพิ่นก็เว้าว่าคันแม่นเจ้าขึ้นไปการที่เป็นนาคแล้วนี่มาแปลงกายเป็นมนุษย์นี่หรือว่าแปลงกายเป็นหยังกายาในเมืองมนุษย์นี่
ครับ
อันสิ่งที่เพิ่นบำเพ็ญเพียรมาน่ะ
อืม
มันสิหมดไปเลย
โอ้
ก็คือว่าสิบ่มีอิทธิฤทธิ์บ่มี คันแม่นบำเพ็ญมานี่เนาะสิว่ามาแปลงกายหรือมาหยังนี่ล่ะสิเป็นถึงว่าชะตาเหมือนกับว่าสิหมดบุญนั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยบ่อยากให้ขึ้นมาแต่เพิ่นก็อยากเห็นด้วยความอยากเห็นว่านางไอ่คำนี่งามบ่เพิ่นเว้านั่นเพิ่นก็เลยขึ้นมาเพิ่นก็เลยว่าจักสิคิดว่าสิแนวใดจึงสิได้เข้าไปใกล้นางไอ่คำเพิ่นเว้านั่น
อืม ครับ อืมครับผม
เพิ่นก็เลยว่า สั้นกะแปลงกายเป็นกระรอกขาวนี่ล่ะเพิ่นเว้านั่นเพิ่นก็เลยแปลงกายเป็นกระรอกขาว ไปบ้านนี้นั่นอันเมืองของนางไอ้ค่ำตัวยาคู่บ่อยู่ไส
อยู่ไสครับ
พี่ไปนี่ก็คือบ้านท่านางอาบ บ้านท่านางอาบหันก็คืออันบ้องบ้านส่งน้ำพุ
อ๋อ โอ
บ้าน้โพนบกทางพุ่นนั่น
ครับ ครับ
คันแม่นเฮาไปค้นหาอันโบราณคดีนี่มันสิมีตรงโซบ้านส่งน้ำพุนี่มันสิมีหินศิลาแลงมีหยังแล้วก็มีท่าน้ำอาบท่านางอาบนี่ท่านางอาบสิอยู่แถวบ้านท่าศาลาหรือแนวใดนี่ล่ะ
ครับ
บ้านนี้เพิ่นก็เลยว่าบ้านอันนางอันต่างพุ่นแต่อันตรงที่เฮานั่งอยู่นี่เป็นกึ่งกลาง
อืม
กึ่งกลางบ้านนี้เมืองผาแดงอยู่ฝั่งพุ่น
ฝั่งวัดพระธาตุเชิงชุม
ฟังพูนไปพูน
ไปพู้นอีก
ไปพูนตกแล้วกลายไปอีกเพิ่นเว้านั่น
อ๋อ ครับ
บ้านนี้นั่น ฮอดไสแล้ว
กึ่งกลางกึ่งกลาง
ไม่ยังกึ่งกลาง
งงนี่อยู่กึ่งกลาง
ที่เรานั่งอยู่กึ่งกลาง
อัน พี่น้องเศร้าเอ้ย TikTok เอ้ยที่ถามนั่นข่อยว่ามันรับมันละให้ข่อยเว้าอยู่ผู้เดียวข่อยก็เลยถามซุมันซื่อๆดอก ยังสั้นได้รับเนาะ หาละอยู่กึ่งกลางละเนาะบัดนี้นั่นบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นขึ้นมาเบิ่งเพิ่นก็เลยแปลงกายเป็นกระรอกขาวบัดนี้นั่นอันบ้องที่นั่งอันไอ้ค่ำอยู่นี่มันสู
ครับ อ๋อ
งหั่นนะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นสิได้เห็นนางไอ้ค่ำเพิ่นก็เลย เพิ่นว่าภาษาอันโบราณเพิ่นว่าอันอุทยานน่ะนะเพิ่นก็เลยกันอัน
ครับ
กระโจนหั่นนะ กระ
กระโจนกระโดด
โดดหั่นนั่นกระโดดไปกระโดดมานางไอ้ค่ำก็เลยง่อยอันง่อยภาษาบ้านเฮานะ
ครับ
อันภาษาไทยเขาจะเอิ้นอะไร มองบ่
เงยหน้ามอง
มันง่อยเบิ่งมาหั่นน่ะบัดนี้มองลงมาหั่นนะพี่น้องเด้ออันยายรถเว้าไปนี่ล่ะเพิ่นละมองลงมาบัดนี้มองลงมาเพิ่นละเห็นกระรอกขาวตัวมางามแท้เพิ่นก็เลยฮ้องบริวารเพิ่นว่าเพิ่นเห็นนั่นน่ะเพิ่นอยากได้
<chuckles> อืม ครับ
เพิ่นก็เลยว่าให้ไปเอามาให้แหน่เพิ่นเว้านั่น
ครับ
อันตอนแรกก็ว่าให้จับเป็นนี่ล่ะบ่ให้ตายจะเอามาเลี้ยงภาษาเพิ่นว่าหั่นน่ะบ้านนี้
ครับ
ศูนย์เนาะคันเพิ่นเป็นพญานาคเนาะเพิ่นแปลงกายมามันก็เพิ่นก็กระโจนไปได้ไกลหั่นน่ะ
ครับ
กระโจนได้ไวเนาะปู่เนาะกระโจนเสร็จเบิ่งเด้อเพิ่นมาฟังนำเด้อพี่น้องผู้ใดอาญาเด้อผู้ใดสิว่าพี่ใจรถเป็นผีบ้าก็อย่าเด้อเจ้าของบ้านเจ้าของเมืองเพิ่นก็มานั่งฟังยายรถนี่ได้นี่มาเต็มนึงแม้แต่วิญญาณที่ตกค้างเพิ่นก็ขึ้นมานั่งฟังนำเด้ออย่าว่ายายรถเป็นผีบ้าเด้ออันนี้ยายรถก็เห็นด้วยตาเนื้อถ้าแม่นผู้ใดปฏิบัติธรรมถึงพ่อแม่ครูบาคือพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสอนนี่ก็สิเห็นคือยายรถนี่ล่ะ
ครับ ครับ
แต่เพิ่นไม่ให้เพิ่นบ่ให้ออกตัวว่าเฮาอวดเก่งเพิ่นว่าจังซั่นบัดนี้แหละ เพิ่นเล่าเลยเล่าให้มันถูกนี่เพิ่นมาบอกยายรถนี่นะเพิ่นว่าให้เล่าให้มันถูกต้องเลยเพิ่นเนาะ
อืม เล่าให้ถูกให้คนได้รู้ความจริงเรื่องจริงเป็นจั่งใด
เพิ่นเว้านี่เพิ่นมานั่งฟังนำเลยวิญญาณเพิ่นมานั่งฟังนำยายรถเลยเดี๋ยวนี้นะ
ครับผม
เพิ่นก็เลยเว้าละเว้าให้ถูกเลยอีนายอ้วนเพิ่นเอิ้นนั่นเจ้าค่ะอันบัดนี้ล่ะ
<chuckles>
เพิ่นก็เลยสูนว่าจับจะได้ก็จับบ่ได้เพิ่นก็เลยให้ยิง
นางไอบอกว่า คือกระโดดแท้จับบ่ได้จักเทื่อ
เออ สูนบัดนี้สูนก็เลยให้ยิง ยิง
ให้ฆ่าซะ ให้ยิง
เออ ซะ ให้ยิงฆ่าซะเพิ่นว่า ว่านี่นั่น ด้วยความที่ว่าพญานาคพังคีหรือปู่พังคีเฮานี่
ครับ
เพิ่นแปลงกายมาแล้ว เพิ่นมีหมดอิทธิฤทธิ์ในบารมีแล้ว
ครับ
บัดนี้เขายิงเขาก็เลยยิงถืก ยิงถืกก็เลยตาย ในตอนที่ยิงถืกนี่ ก่อนเพิ่นสิสิ้นใจ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นน่ะขออธิษฐานจิต เพิ่นว่าจั่งซี้ ขออธิษฐานจิตด้วยจิต แต่กี้ยายรถบ่ได้เชื่อได้ เพราะตอนเพิ่นมาอยู่นำยายรถมา 20 ปี
ครับ